โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับ ก็ในส่วนของเกมรถถังนะครับ วันนี้ผมเข้ามาก็มีการอัปเดตนะครับ เป็นอัปเดต patch ใหม่ของเรานั่นเอง ซึ่งการอัปเดต patch ใหม่ของเรานะครับ ก็มีหลายเวอร์ชั่นเลยนะครับ เวอร์ชันแรกก็คือเป็น Crew Perk นั่นเองนะครับ ตอนนี้คือสกิลของเราอะครับ มีการเปลี่ยนสกิลของเราใหม่นะครับ ก็ skill set เดิมนะครับ ที่เพื่อนๆอัพไปก็จะมีการรีเซ็ตใหม่นั่นเองนะครับ เป็นสกิลแบบใหม่นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังพูดถึงประสิทธิภาพของ crew ด้วยนะครับ ในการที่เราจะอัปเกรดนะครับ รวมถึงการใช้คู่มือหรือตำราต่างๆนะครับ ในการอัปเกรดนะครับ ในการเร่งสกิลของ crew ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ perk ของเรานะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยก็คือมันจะมีเรื่องของโบนัส perk มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แล้วก็ perk ที่ใช้ร่วมกันด้วยนะครับ แล้วก็มีการรีเซ็ต perk ของเรานั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกันดูแล้วกันนะครับ ก็ patch นี้เป็น patch 1.26 แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง แต่สังเกตจากทางด้านซ้ายนะคุณผู้ชมสกิล perk ของเราก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราสามารถรีเซ็ตได้นะครับ เป็นระยะเวลา 29 วันเลย เพราะฉะนั้นหมายความ <laughs> เดี๋ยวเราจะกดรีเซ็ตรัวๆเลยไหมครับคุณผู้ชมก็สามารถรีเซ็ตได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ sample ก่อนนะครับ อันนี้เป็นรีเซ็ตฟรีเลยนะครับ เนี่ยรีเซ็ตฟรีหมดเลยนะครับ แต่ว่าเขาให้เราเลือกอันนี้นะครับ ก็กด รีเซ็ตไปเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นสกิลของ Commander ของเรานะครับ อันนี้คือผมเล่นเป็น Heavy Tank นะครับ ก็คือ VC 55 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอัพอะไรได้บ้าง แล้วเรามีสกิลใหม่อะไรบ้างนะครับ ก็สกิลเดิมของเรานะครับ Brother in Arms นะครับ อันนี้สกิลสำคัญเลยนะครับ สกิลใหม่ที่ผมสังเกตเห็นเพิ่มมาก็มี Emergency นะครับคุณผู้ชม Emergency เดี๋ยวเรามาดูกันคือทำอะไรได้นะครับ หลังจากที่เรา train เสร็จนะครับ ครบ 100% นะครับ ก็จะมีโบนัสให้ 5% ระยะเวลา 15 วิครับ หลังจากที่เราโดนยิงจากฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราโดน damage ของเรานะครับ ประสิทธิภาพของเราก็จะดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีอีกสกิลหนึ่งนะครับ เป็น practical นะครับคุณผู้ชม สกิลนี้ก็คือเมื่อเรา train เสร็จปุ๊บ consumable ของเราก็จะใช้ได้ไวขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ coordination นะครับ อันนี้ก็คือลดระยะการเล็งของเรานะครับ เป็นระยะถึงประมาณ 12.5% เลยนะครับ แสดงว่าเล็งไวขึ้นนะครับ 12.5% เป็นระยะ 15 วิครับ หลังจากที่เรา spot ฝั่งตรงข้ามได้ อ๋อ โอเค อันนี้คือเราต้อง spot ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือมีประมาณนี้นะครับ สกิลนี้มี3อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกิลต่อไปของเรานะครับ เป็นพลแม่นปืนครับคุณผู้ชมก็คือ gunner ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราลองรีเซ็ตสักนิดหนึ่งครับ ก็ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ช่วงเวลา 29 วันนี้นะคุณผู้ชมก็คือฟรีหมดเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะไปอัปเกรดของเราได้นะครับโอเค skill อัน gunner ของเรายังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเพิ่มมาอีก 2 อันนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ concentration ครับ ก็คือเมื่อเราจอดอยู่เฉยๆใช่ไหมครับ ก็ค่าเบี่ยงเบนของกระสุนของเรานะครับ ก็จะดีขึ้นประมาณ 3.5%นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เหมาะสำหรับสายซุ่มนะคุณผู้ชม Quick aiming นะครับ ก็คือเมื่อเรา train เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเราหันป้อมของเรานะครับระยะการเล็งของเราก็คือจะดีขึ้นประมาณ 2.5%อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ 2 skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับอ่ะโอเคไปเรามาดูต่อครับคุณผู้ชม skill ต่อไปของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต reset แล้วกัน reset ไปหมดเลย <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็เป็น skill reset เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้นะครับ ก็มี skill ใหม่ของเราเพิ่มมา 2 อันนะครับ อันแรกก็เป็น reliable placement นะครับ ก็เมื่อเรา train ครบ 100%นะครับ ก็กระสุน HE shell นะครับ ก็จะถูก absorb นะครับไป 10%นั่นเอง แล้วก็ลด damage ของเราด้วยนะครับ จากการตกจากที่สูงนะครับถึง 30%เลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะ ในกรณีที่แบบว่าเราเล่นรถถังเบาอะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม แบบล่วงเนินล่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะเล่นรถถังหนักแบบสายแบบ ลงเนินก็ได้นะครับคุณผู้ชมแบบลงเนินลงเขาเราก็ไม่เจ็บมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็น Engineer นะครับคุณผู้ชม Engineer ก็คือเขาบอกว่าเมื่อเรา train เต็มนะครับ ก็คือ Top Speed ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้ว Penalty ก็คือแบบเมื่อ Engine ของเราเสียหายนะครับ เราก็จะลดความเสียหายของเราลง 20%นั่นเองครับ โอเค ปกติ Engine Damage ของเราเนี่ยเราจะขับรถถังได้ช้ามากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือลดเอฟเฟกของมันลงมาอีก 20%นั่นเอง ก็หมายความว่าไม่ได้ช้าถึงขนาดนั้นนะครับ Engineer ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับสายแบบเร่งนะครับ เร่งเครื่องนะ ผมคิดว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เจ้าสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือเป็นพลโหลดกระสุนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคุณผู้ชม สายโหลดกระสุนของเรานะครับ มี skill เพิ่มมา 3 skill นะครับ เริ่มต้นจาก skill แรกก่อนก็เป็น perfect charge อันนี้ก็คือต้อง train นะครับ ให้ครบ 100%นะคุณผู้ชม เราก็จะเพิ่มความเร็วกระสุนอีก 10%เลย 10%เลยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็รถถังที่แบบว่ากระสุนไวๆมากอย่าง เช่นไรโน่อย่างเงี้ยครับ รถถัง tier 10 ของ อิตาลีอ่ะที่เป็น Heavy Tank อ่ะ ผมคิดว่า work เหมือนกันนะครับ work เลยอ่ะ คือมันยิงแบบความเร็ว1,400กว่า คือเพิ่มอันนี้ไปก็คือ 1,500 1,600 เลยครับคุณผู้ชม คือแบบโหดมากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น close combat นะครับ ระยะต่ำกว่า 50 เมตร ก็สามารถที่จะลดการโหลดได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบสายแบบเข้าปะทะนะคุณผู้ชม เข้าปะทะระยะประชิดเลยนะครับ เราก็สามารถโหลดได้ไวขึ้นนั่นเอง ถามว่าดีไหมก็พอโอเคครับ พอได้อยู่ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือเพิ่ม maximum นะครับ potential damage นั่นเองครับ ก็คือ minimum potential penetration ด้วยก็หมายความว่าปกติแล้วอะครับ เวลาเรายิงสมมุติ damage 100ใช่ไหมครับ มันก็จะ weight อยู่ที่ประมาณ damage 75ถึง125 ใช่ไหมคุณผู้ชม อันนี้ก็คือบวกเพิ่มไปอีก 2%ก็หมายความว่าแทนที่เราจะยิงได้แบบ low roll อย่างเงี้ยครับ ที่เป็น 75 อย่างเงี้ย เราก็เพิ่มขึ้นเป็น 77 แล้วก็ 125 ก็บวกเพิ่มอีก 2%ก็คือเป็น 27 127 นั่นเองนะครับ gap ของเราก็คือจะขยับขึ้นไปนิดนึง damage ของเราก็คือจะดีขึ้นอะไม่ว่าจะ low roll หรือ high roll ก็ตามเนี่ย เราจะเพิ่มขึ้น 2%นะครับสำหรับ damage แล้วก็ค่าเจาะเกราะด้วยนะ เพิ่มทั้ง 2 อย่างเลยนะคุณผู้ชม ค่าเจาะเกราะแล้วก็ damage นะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะ เนี่ยพอผมคลิกเข้าไปใช่ไหมครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยว่า damage ของผมมาเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ เพราะปกติค่าเบี่ยงเบน มันบวกลบ 25 ใช่ไหมคุณผู้ชมจาก9 490 ก็เป็น 496 นะครับ แล้วค่าเจาะเกราะจาก 260 ก็เป็น 263 เห็นไหมครับ damage ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ minimum นะครับ เนี่ย minimum นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 2%กว่า แต่ข้อนี้มันเป็น 3.9 เพราะว่ามันมีไอ้นี่ไงคุณผู้ชมผมติดพัดลมเอาไว้นะครับ เป็น vent นะครับ ที่เป็น vent แบบ ใช้บอลแรกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มค่า stat พวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ย perfect charge เห็นไหมครับ เพิ่มมาตั้ง 11%เลยนะคุณผู้ชมก็คือถ้าสมมุติเรามีพวกอะไรนะ brother in arms อะไรพวกนี้เราก็สามารถช่วยได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับ skill ของผมตอนนี้reset เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของ skill นะครับ ที่เป็น skill หลักของเราก็คือเป็น skill ผู้การ แล้วผู้การของผมทำหน้าที่เป็นเรดิโอด้วย เพราะฉะนั้น skill ของเรดิโอของผมก็จะมี 3 ช่องนะครับ ส่วน skill หลักของเราก็จะมีทั้งหมด 6 ช่องนั่นเองนะครับ ช่องสุดท้ายผมยังอัพไม่เต็มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดู ก็ skill แรกของเรานะครับ ผมจะขออนุญาตอัพเป็น Brother in Arms นะครับ ส่วน skill ที่ 2 ของเรานะครับ ผมก็จะเน้นเป็นRecon ก่อนนะครับ Recon นี่ก็คือเพิ่มระยะการมองเห็นนะคุณผู้ชม ส่วน Emergency ก็คือโดนยิงนะครับ แล้วก็เพิ่มโบนัสอีก 5%นะครับสำหรับทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมถือว่าดีมากเลยครับ ก็ผมจะมีอัปเกรดก็คือจะเป็น Aiming Speed นะครับ เพราะว่า 2 skill นี้มันมาพร้อมกันใช่ไหมคุณผู้ชมก็คือถ้าเราตรวจจับได้ดี เราก็จะสามารถที่จะspot ฝั่งตรงข้ามได้ดี แล้วก็เล็งได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ของผมมันอนาถอยู่แล้วไงคุณผู้ชมมันเล็งได้ช้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นติดพวกนี้ไปก็ work เหมือนกันที่เหลือนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็น skill ซ่อมนะครับต้องมีนะ Mentor แล้วก็ Emergency นะครับ ก็คือ when fully trained เท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสลับที่กันเป็น Emergency ก่อนนะครับ เพราะว่าต้อง 100%นะคุณผู้ชม แล้วก็โอเคครับ Mentor นะครับ Mentor นะโอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด train ไปเลยครับคุณผู้ชม Mentor ของผมไม่เป็นไรนะ skill มันยังมีเอฟเฟกอยู่นะครับ แม้กระทั่ง train ไม่ถึง 100%นะครับ ก็ไม่มีปัญหา ต่อไปโบนัส perk ของเราครับ ทีนี้เรามาดูโบนัส perk ของเราบ้าง เมื่อกี้ที่ผมลืมพูดไว้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น skill ของวิทยุนั่นเองครับ เรามาดูกัน skill ของวิทยุเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็ Communication Expert นะครับ อันนี้คือเหมือนเดิมนะครับ Situational Awareness อันนี้ยังเหมือนเดิม แล้วก็ Side by Side นี่ถูกอัปเกรดมาใหม่นะครับ ก็เมื่อ train เสร็จนะครับ ก็เพิ่มอีก 2.5%นะครับ แต่ต้องเป็นระยะต่ำกว่า 50 เมตรเท่านั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ คือ Clear Efficiency Bonus เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 2.5%แต่ว่าต้องเป็นระยะที่อยู่ใกล้มากๆจริงๆนะคุณผู้ชม เราถึงจะเนี่ยเพิ่ม stat ของเราได้ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า stat ของผมเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอผมคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย rate of fire เราก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามี skill เพิ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ยครับเพิ่มขึ้นมาอีก 2.5%ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยเพิ่มหมดเลยนะครับ เพิ่มหมดเลย ผมคิดว่าเพิ่มหมดเลยนะครับ โอเค เพิ่มระยะการมองเห็นเพิ่มอะไรด้วยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Communication Expert นะครับ ก็เพิ่มอีก 2.5%เหมือนกันครับ ถ้าสมมุติว่า โอเคครับเขาเรียกว่า damage ในการ assist นะครับของเรานะครับ เพิ่มขึ้นมากกว่า hit point ของเรานะครับ เช่น hit point ของเรามี100แต่ว่า damage assist ของเราเนี่ยมี 150 เราก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 2.5%ครับคุณผู้ชม ไม่ธรรมดาเลยนะ skill เนี้ยดีครับ แล้วก็ jamming นะครับ skill นี้ก็คือลดการ spot นะครับ 1 วินาทีก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill อีกอันนึงเป็น skill สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เพิ่มมาใหม่ก็คืออ๋อโอเค เวลาเราโดน spot ปกติเราจะใช้เวลา 2 วิที่หลอดไฟจะขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา train skill นี้ไปเนี่ย เราจะใช้เวลาแค่ประมาณวินิดๆแค่นั้นเองนะครับ แต่เราต้อง train ให้ครบ 100%นะคุณผู้ชม skill นี้ถึงจะทำงานครับแหมอันนี้คือเลือกยากเลยคุณผู้ชมผมบอกคำเดียวเลย ก็จะมีอันที่แบบยังไงเราก็ต้องอัพอยู่ดีนะครับ ก็คือจะต้องเป็นสาย spot ครับคุณผู้ชม เนี่ยอันนี้ต้องอัพเพราะว่าเพิ่มถึง 3%นะครับ ยังไงก็ต้องอัพครับคุณผู้ชม แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่ผมคิดว่าเราควรอัพเหมือนกันก็คือจะเป็น side by side นะครับ เวลาเราไปกับเพื่อนของเราเนี่ย แล้วอยู่ในระยะแบบใกล้ๆเนี่ยไปกับเพื่อนนะครับ อันเนี้ยเราก็จะเพิ่ม efficiency ของเราอีก 2.5% แต่เราต้อง train ให้ครบด้วยนะคุณผู้ชมก็กดไปเลยครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็เป็นลดใช่ไหมครับ ลดระยะหรือไม่ก็เราก็ spot ใช่ไหมครับ แต่ในกรณีนี้อันนี้คือผมชั่งใจอยู่ว่าผมจะเอาไหนดี แต่ว่าเพิ่ม skill ก็ช่างมันครับ ก็อัพอันนี้ไปเลย แล้วก็กด train ครับ เรียบร้อยครับ อ่ะโอเค อัพ skill เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นคนยิงบ้างนะครับ คนยิงของเราที่เป็น gunner นะคุณผู้ชม มาครับ skill ของ gunner ที่ผมจะอัพนะคุณผู้ชมก็จะมีนะครับ skill ที่สำคัญก่อนก็คือ Brother in Arms นะครับ อันนี้ต้องมีนะคุณผู้ชมไม่มีไม่ได้เลยนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเป็น snapshot นะครับคุณผู้ชม snapshot ก็คือทำให้เราแบบโผล่หัวยิงแบบที่ไม่ต้องเล็งเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับอย่างที่ 3 เลยที่ผมต้องอัพนะครับ ก็คือจะเป็นซ่อมครับคุณผู้ชม ยังไงเราก็ต้องมีซ่อมนะครับ ไม่มีซ่อมนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมอยู่ไม่ได้นะครับ ไม่มีซ่อมนี่อยู่ไม่ได้นะครับสำหรับรถถังหนักนะครับคุณผู้ชม อันที่ 3 ของผมขออนุญาตเป็นอันนี้ต้อง fully train ด้วยนะครับ อยู่เฉยๆครับคุณผู้ชมเล็งดีขึ้นครับ โอเค แน่นอนครับ ต่อไปก็คือ หันป้อมนะครับ แล้วก็เล็งไวขึ้น โอ้โห อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็อันสุดท้ายของเรานะครับ ผมขออนุญาตเป็น Dead Eye ของเราแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต้อง fully train นะคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรครับ กดอัพไปเลย ไม่เน้นพรางตัวอยู่แล้วไร้สาระครับคุณผู้ชม รถถังหนักนี่เราไม่เน้นพรางตัวอยู่แล้วนะครับโอเค ต่อไปครับเรามาดูกันก็เป็นคนขับบ้างนะครับ คนขับของเรานะครับ เราก็จะอัพเป็น Brother in Arms เหมือนกันนะครับ โอเค step ต่อไปมันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณผู้ชม อัพซ่อมครับ รถถังหนักยังไงเราก็ต้องอัพซ่อมครับคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ซ่อมเราก็อยู่ไม่ได้ครับ โอเค อันนี้เราต้องอัพซ่อมไปนะครับ ตอนนี้ซ่อมของเราเหลืออยู่ประมาณ 6 วินะครับ แต่ถือว่ายังช้าอยู่นะ โอเค ต่อไปนะครับที่ผมจะอัพก็คือเป็น off road ครับคุณผู้ชม สาย speed ครับมันแน่นอนอยู่แล้ว เราต้องเน้นอันนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น smooth ride นะครับ แต่จริงๆ Engineer ถือว่าดีมากเลยนะคุณผู้ชม ก็คือเพิ่ม speed ขึ้นนะครับ อีกประมาณสัก 1 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเครื่องเราพังอย่างเงี้ย เอฟเฟกของเราเนี่ยมันก็จะแบบเดินหน้าถอยหลังอะไรพวกนี้เคลื่อนที่คล่องตัวขึ้นอีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายผมขออนุญาตเป็น Smooth Ride แล้วกัน ส่วน Clutch Braking เนี่ยอันนี้สนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าผมต้องอัพ skill นี้ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ไปแถวสุดท้ายผมถึงจะอัพอันนี้นะครับโอเค กด train ไปเลยครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับก็เป็น skill สาย loader ของเรานะครับ skill สาย loader ของเรานะครับสิ่งที่สำคัญก็คือจะเป็น Brother in Arms ครับคุณผู้ชมเน้นอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันที่ 2 ก็คือเพิ่มเลือดของรังกระสุนของเรานะครับ ไม่ให้โดน Armor Rack ได้ง่ายนะครับคุณผู้ชมอันนี้ยังไงก็ต้องอัพนะครับ อันที่ 3 ที่ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องอัพนะครับ ก็คือเป็น โหลดกระสุนไวอันนี้ก็สำคัญนะคุณผู้ชม แต่ที่สำคัญกว่าก็คือจะเป็น Ammo Training ครับ อันนี้คือสำคัญมากนะคุณผู้ชม ก็คือทำให้เราเนี่ยได้ High Roll หรือ Roll Roll ของเราเนี่ยได้ damage เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมคิดว่าจำเป็นเหมือนกันนะครับ คือแบบการคลุกวงในนี่ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยการคลุกวงในเนี่ย นะครับ ก็ลดการโหลดกระสุนลงไปอีก step หนึ่งเลยนะครับ ก็ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ การคลุกวงใน แต่ว่าผมคิดว่าผมจะอัพเป็น perfect charge แล้วกันนะครับ ก็คือ กระสุนของเรานะครับ จะพุ่งได้ไวขึ้น แล้วก็อันสุดท้ายของผมนะครับ ผมขออนุญาตเป็น repair แล้วกันนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เป็น repair นะคุณผู้ชมก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นรถถังหลังจากที่ผมแบบ ปรับ tuning แล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ระยะการเล็งของเราก็ยังไม่ได้ดีนะครับ แต่ว่าเป็น skill สีเหลืองที่เป็นเครื่องหมายตกใจ อันนี้ก็คือมันต้องใช้กับสถานการณ์เฉพาะของเขานะครับ อ่ะ step ต่อไปนะครับ เป็น step ที่ 2 ของเราก็คือ อันเนี้ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ consumable ของเราก็คือ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องนั่งคิดแล้วว่าเราจะซ่อมอันไหนก่อน กดปุ๊บคือซ่อมทั้งหมดครับ แต่ว่าข้อดีของ Large Repair Kit ของเรานะครับหนึ่งเลยก็คือมันซ่อมได้ไวขึ้นครับคุณผู้ชม 60 วิ cooldown แป๊บเดียวนะ ก็ใช้ได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสามารถซ่อมแซมนะครับ พวกล้อพวกอะไรพวกเนี้ยได้ไวขึ้นนะครับถึง 10%เลย อันนี้คือข้อดีของเขานะครับ เหมือนเป็นเอฟเฟกต์โบนัสนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็คือรักษาหมดเลยใช่ไหมแต่ small repair kit ก็รักษาหมดเลยเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้าย automatic fire extinguisher อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็ลดระยะลงไปเหลือ 60 วินะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่าง อ่ะ ต่อไปอย่างที่ 3 ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมมาดูสักนิดหนึ่งนะครับTech Tree ของเราแล้วกันนะครับ แล้วผมขออนุญาตเลือกเป็น Bat Chat ครับคุณผู้ชม Bat Chat เนี่ยถูกอัปเกรดไปเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม step แรกที่ถูกอัปเกรดนะครับ ก็คือเป็นปืนหลักของเขานะครับ ก็ Aim Time ของเขาดีขึ้นนะคุณผู้ชม Aim Time ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ Aim Time ดีขึ้นอย่างเดียวไม่พอกระสุนเพิ่มด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็น 40 ลูกเลยนะครับ แล้วก็มี Soft Stat ต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ Soft Stat ต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นด้วยก็คือวิ่งยิงดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับหมุนป้อมแล้วก็ยิงไปด้วยดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือแบบมัน buff เรื่องของ Bat Chat มากๆเลยนะคุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าในอนาคตเนี่ย Bat Chat น่าจะเล่นกันเยอะขึ้นครับโอเค แล้วก็ พวก Vehicle อื่นๆนะคุณผู้ชมก็มีการอัปเกรดกันไปนะครับ แต่ว่า อันที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็น Crew Skill พวกนี้นะครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังมี ID เกมรถถังนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ประมาณ 29 วันนับจากวันนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะสามารถ ไป reset skill ได้ แล้วก็ไปลองเล่นดูว่าskill อันไหน work ไม่ work นะครับ อันนี้ work ไหมใช้อันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างดีไม่ดียังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมจะต้องไปทยอย reset นะครับรถถังแต่ละคันนะคือรถถังของผมมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยเต็มคลังไปหมดแล้วนะครับอันผมก็จะต้องมีการแบบเนี่ย reset พวก skill ของรถถังนะครับ แล้วก็เป็นรถถังที่เป็นรถถังพรีเมียมอีก ก็จะต้องไป reset skill เพิ่มมานะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับใน part นี้ก็ผมขออนุญาตเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ มีเทคนิคอะไรในการแบบอัพ skill อัพ perk ของรถถังก็สามารถที่จะแนะนำกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ